สวัสดีครับ มาตามนัดนะครับ วันนี้ สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ผมปล่อย ComSet ที่เป็น White Edition ก็คือ CommixSet White ผมทำแค่ไม่กี่เครื่อง ผมไม่รู้หรอกว่าผมจะทำ ยี่สิบสามสิบ เครื่องหรือเปล่า แต่ว่าหมดก็เลิก หมดในที่นี้คือเมนบอร์ดอาจจะหมด การ์ดจออาจจะหมด หรือว่าเคสอาจจะหมด พอหมดปุ๊บในช่วงล็อตนี้ผมก็เลิก ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า CommixSet White Edition ที่ผมทำเนี่ย ผมทำยังไง อธิบายง่ายๆครับ ผมจะมีชุดตั้งต้น สตาร์ทอัพก่อนเลยเป็นชุดเริ่มต้น ในราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท คุณจะได้ชุดนี้ไป หน้าตาแบบนี้และสเปคแบบนี้ไปก่อน ส่วนการ add on หรือว่าเพิ่มสเปค เพิ่มอะไรได้บ้าง เพิ่ม ซี พี ยู ได้ครับ เพิ่มการ์ดจอได้ครับ เพิ่ม power supply ได้ครับ ที่เหลือคุณไม่จำเป็นต้องเพิ่มแล้วครับ เพราะมันเพียบพร้อมแล้ว ทีนี้มาดูสเปคเริ่มต้นกันก่อนว่า สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยดูที่ตัวเคส ตัวเคสคุณจะได้หน้าตาแบบนี้ นี่คือ Sama จี แซด เอส Mini White ตัวนี้เป็นเคสไซส์ Micro เอ ที เอ็กซ์ นะครับ เล็กๆ น่ารัก กระทัดรัด สูงประมาณสักฟุตนิดๆ สามสิบ เซน สี่สิบ เซนโดยประมาณ แล้วก็ไม่กว้างเกินไปนะครับ ยกง่ายนะครับ ผมบอกเลยว่าน้ำหนักของมันเนี่ย เจ็ดแปด โล เผลอๆ น่าจะราวๆนั้นนะอ่ะ หก เจ็ด แปด โลโดยประมาณ ยกง่าย ผู้หญิงยกได้ จริงๆจะมีฝาข้างที่เป็นกระจกด้วย แล้วเคสตัวนี้ให้พัดลมด้านหน้าดูดเข้ามาแล้ว สอง ตัว เป็น เอ อาร์ จี บี แล้วก็ดูดออกข้างหลังอีกหนึ่งตัว เป็น เอ อาร์ จี บี เหมือนกัน เท่ากับว่าพัดลมเคส สาม ตัวมีไฟทั้งหมด ด้านหน้าเป็นเมชนะครับ เป็นตะแกรงลมเข้าง่าย ฝาข้างเป็นกระจกอย่างที่บอกไป ซี พี ยู ในเริ่มต้นนี้นะครับ ในตัวเริ่มต้นเนี้ย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ผมใส่เป็น Intel Core ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ ให้แล้ว ถามว่า Gen สิบสี่ มาเมื่อไหร่ ที่เป็น ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย ไม่รู้ครับ เพราะณวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาเปิดแล้วก็คือ ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย ไอ ห้า สิบสี่ หกร้อย ส่วน ไอ ห้า ตัวเล็กกว่านี้ไม่รู้มาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดถึงมันครับ ถึงมาราคามันก็ไม่ได้เท่านี้อยู่แล้ว เมนบอร์ดครับใส่เป็น ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Pro อาร์ เอส เป็นเมนบอร์ด พี ซี บี สีดำ แต่ว่า cover ต่างๆ heatsink ต่างๆ เป็นออกสีเงินสว่าง เพราะฉะนั้นใส่เข้าไปกับเซตขาวปุ๊บ มันจะทำให้เครื่องดูสว่าง กลืนกับความขาวสวยงาม แล้วเมนบอร์ด support RAM ดี ดี อาร์ ห้า ครับ RAM ที่ผมใส่ให้เป็น Silicon Power X Power Zenith อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ห้า Bus ห้าพันหกร้อย สิบหก กิกคูณสอง ก็คือ สามสิบสอง กิกนั่นเอง ผมให้เต็มๆนะครับ ไม่มีกัก เอส เอส ดี อยู่ในเครื่องครับ เป็น พี เอ็น วาย ซี เอส สองสอง ซี หนึ่ง หนึ่งเทราไบต์ใส่ให้ไปเลย speed ห้าพันหนึ่งทับสามพันสอง ไม่ได้แรงอะไรมากมายไม่ถึง เจ็ดพัน ครับ แต่มันก็ไม่ได้ง่อยถึงขนาดวิ่งแค่ สองพัน สามพัน เมก ห้าพันหนึ่งทับสามพันสอง นะครับ ถัดมาครับ Power Supply ใส่เป็นตัวนี้ให้ครับ กับชุดเริ่มต้น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นี่คือ ที ที หรือว่า Thermaltake Smart บี เอ็ม ทู หกร้อยห้าสิบ วัตต์ และงานหลังเครื่องได้แบบนี้ทุกเครื่อง เรียบๆ สะอาด ดูมีคุณค่า ดูมีราคา คุณสามารถปัดฝุ่นทำความสะอาด เอาพัดลมฮาตาริเป่าแล้วเอาแปรงปัดได้เลย ไม่ต้องง้อใคร อีกหนึ่งอย่างครับที่ผมต้องให้เข้าไป เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็น heat sink เดิม หนึ่งคือไม่สวย สองคือเย็นไม่พอ ผมใส่ heat sink เป็นตัวนี้ครับ ซามาครับ ซามาแบรนด์เดียวกับแบรนด์เคสเลยครับ ซามา เค เอ หกร้อย ดี White Edition มีหก heat pipe นะครับ heat pipe มีทั้งหมด หก เส้น สีขาว พัดลมประกบเป่าเข้าตัวหนึ่งดูดออกตัวหนึ่ง เย็นแน่นอน แล้วเราทำการ test แล้วกับ สิบสาม สี่ร้อย เอฟ Fully Load ที่ speed สี่จุดหนึ่ง กิก เราเซตเครื่องให้ไม่ให้มัน drop ไปที่ สาม กิกกว่าด้วยนะครับ เราจะเซตให้วิ่งที่ สี่จุดหนึ่ง กิก แบบ Fully Load ได้ temp จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ กลางๆ ห้าสิบ ปลายๆ ถ้าเกิดบ้านใครร้อนหน่อยก็อาจจะเห็นแค่ หกสิบ ต้นๆ เย็นครับ และ Heat Sink นี้สามารถใส่ได้กับ ซี พี ยู ที่สูงกว่านี้ได้ด้วย สิบสาม ห้าร้อย สิบสาม เจ็ดร้อย เอฟ สิบสาม เจ็ดร้อย ได้ ถัดมาครับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย คุณคิดว่าจบแค่นี้ใช่ไหม ไม่ครับ ผมย้ำนะครับ ComSet ที่เป็น CommixSet ทุกเครื่อง เราติดตั้งแล้วก็ลง Windows สิบ Pro โอ อี เอ็ม แท้ลิขสิทธิ์ไปให้เลย ผมกล้ารับประกันว่าณวันนี้ยังไม่มีใครที่ให้คุณได้มากเท่านี้ โดยเฉพาะ Windows แท้ คุณใช้ไปเลยครับ ใช้ยาวๆนะครับ ไม่ต้องแบบสนใจว่าเฮ้ยผมจะต้องไปซื้อ Windows แท้ลงไหม Windows มันจะติดปัญหานู่นนี่นั่นไหม ไม่ต้องกลัวครับ เราให้คุณในราคานี้เลย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ได้แบบนี้ ทีนี้ถ้าจะ add on พี่ครับผมอยากได้สเปค ซี พี ยู ที่สูงกว่านี้ ผมอยากได้การ์ดจอที่สูงกว่านี้ add on อะไรได้บ้าง มาฟังครับ ถ้าคุณเปลี่ยน ซี พี ยู เป็น สิบสาม ห้าร้อย คุณเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าคุณเปลี่ยน ซี พี ยู เป็น สิบสาม เจ็ดร้อย เอฟ คุณเพิ่ม หกพันห้าร้อย บาท ถ้าเปลี่ยนเป็น สิบสาม เจ็ดร้อย เพิ่ม เจ็ดพัน บาท ถ้าคุณเปลี่ยนการ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti สีขาวเหมือนกันนี่แหละ Zotac คุณเพิ่ม สี่พัน ถ้าคุณเปลี่ยนการ์ดจอเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ไว้เหมือนกัน สีขาว เพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง และตัวเริ่มต้นที่ใส่ให้คือ Zotac สี่ศูนย์หกศูนย์ White โอ ซี เป็นแบบนี้ สองพัดลม น่ารักน่ารัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเพิ่มเป็น หกสิบ Ti คุณเพิ่ม สี่พัน คุณจะเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ คุณเพิ่ม หมื่น เป็น Zotac หน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้เลยสีขาวเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนเป็นการ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ผมแนะนำให้คุณเปลี่ยน power supply ด้วย supply ที่ผมมีให้ add on ก็คือเป็น Thermaltake Smart บี เอ็ม สาม รุ่นล่าสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าใครฟังไม่ทันผมแนะนำเดี๋ยวผมจะใส่ description รายละเอียดไว้ใต้คลิป รวมไปถึงน่าจะมีโพสต์ใหม่ขึ้นมาโพสต์หนึ่งนะครับว่าถ้า add on อะไรเพิ่มเท่าไหร่ สเปคเดิมเริ่มต้น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย คืออะไรบ้าง มีอะไรบ้าง และ add on มีอะไรบ้าง กี่บาท สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย รวมส่งถึงหน้าบ้าน แล้วเพิ่มพิเศษนิดนึงครับ นี่คือชุดสายถักเต็มชุดราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเกิดคุณซื้อพร้อมกับ ComSet ไม่ว่าจะ add-on หรือจะอะไรก็แล้วแต่ หรือชุดเริ่มต้นก็แล้วแต่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ย คุณมีสิทธิ์สามารถแลกซื้อสายถักสวยๆแบบนี้ได้ในราคาชุดละ แปดร้อย แปดร้อย ได้อะไรบ้างสำหรับสายถักที่ add-on เข้าไป นี่ครับ ยี่สิบสี่ pin ไฟเลี้ยงเมนบอร์ด สีขาวนะครับ ถัดมาครับ มีอีกครับนะสายไฟเลี้ยงการ์ดจอ เป็นแบบนี้ หนึ่งเส้น เสียบเข้าไปแทนเส้นสีดำนี้ ก็จะสวยงามกว่า และอีกหนึ่งเส้นก็คือจะเป็นไฟเลี้ยง ซี พี ยู ครับ แปด pin นะครับ ที่เหลือคุณเก็บไว้ spare ก็ได้ หรือไปแบ่งเพื่อนใช้ก็ได้ ไปขายเพื่อนต่อก็ได้ แลกซื้อชุดนี้ในราคา แปดร้อย คุณได้ความสวยหน้าเครื่องที่เป็นขาวล้วนๆ และนี่คือ CommixSet White Edition ทำจำนวนจำกัดนะครับ ไม่รู้แหละจะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ของมีเท่าไหร่ผมทำแค่นั้น เพราะฉะนั้นรีบสั่ง อย่าคิดนาน ทุกเครื่องทุกเซต ไม่ว่าจะเป็นการ add-on เพิ่ม หรือชุดเริ่มต้น มี Windows สิบ Pro โอ อี เอ็ม ติดตั้ง เซตเครื่อง เช็คเครื่องก่อนส่ง พร้อมทุกตัว เพราะฉะนั้นอย่าคิดนานครับ ติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจ Commix Store ครับ ใครจะสั่งทัก inbox มาเลย ถ้าสงสัยตรงไหนโทรมาถามได้หรือ inbox มาสอบถามก่อนได้ครับ เพื่อความมั่นใจ อย่าช้านะครับ เพราะผมทำไม่เยอะ สวยๆแบบนี้ สาวๆก็ใช้ได้ วางบนโต๊ะเครื่องก็ดูเล็กๆ มินิมอลน่ารักน่ารัก วางกลางบ้านก็ดูเป็นเหมือนของแต่งบ้านได้ด้วย แล้วไม่แพง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นี่ได้ Windows สิบ อีก อย่าคิดเยอะครับ รีบสั่งนะครับ สวัสดีครับ